โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ตัวใหญ่คัก ราดไปเลยเนี่ย สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วในช่อง Jane Thai Isan นะคะ มื้อนี้สิพามากิน หอยแครงลวก ปาดเบิ่งตัวนี้ตัวบักใหญ่ หอยแครงลวกอีกแล้วจ้าเพราะว่า ซื้อมาสามกิโล ทั้งตำทั้งยำมื้อนี้เราก็สิมาลวกจิ้มเนาะกินกับน้ำจิ้มมื้อนี้เอาพริกเขียวพริกเขียวเฮ็ดนะจ้าบ่เป็นการเสียเวลาเรามาลงมือกินกันเลยเนาะ หอยตัวใหญ่ๆแล้วก็สด หอยที่อิตาลีนะ ทำยังไงดีเอานี้จิ้มเหรอ จั่งซี้นะ โอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อืม ตักจั่งซี้เด็ก เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะ ตัวใหญ่คัก ราดไปเลยเนี่ย ไปมากินหอยอ่ะ ต้องลอง หอยแครงอร่อย มา เบิ่งน้ำยังหยดอยู่เลย แซ่บคัก ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะ คนบ่ไปเที่ยวทะเล หอยก็เลยออกค่ะ เขาให้เก็บได้บ่เกินคนละห้าโล แต่เราก็ไม่เคยไปเก็บหรอก สามีบ่พาไป นางบ่กินอาหารทะเลเนาะ มันแซ่บมันเลิศ มันฉ่ำ มากวนมาเนี่ย คุณแม่ไม่สนใจกินอย่างเดียว แซ่บกินจั่งซี้ล่ะ มา ลูกน้อยอยากกินนำ มานี่มาเร็ว มาหาแม่มา อย่าเห่าสิ ข้างบ้านเขาด่า หนูจะเห่าทำไมล่ะ อย่าห้าวมา คุณแม่กำลังฟินในการกินหอยแม่ลูก ไอ้ วีนอีกแล้ว แล้วหนูจะวีนทำไมล่ะ ก็ให้กินขนมแล้วไง แม่ก็ให้กินขนมแล้วไงลูก หนูก็ได้กินขนมแล้วไง หนูจะเอาอะไรอีก อย่าวีน บ่ได้กินข้าวแลงเด้ วีนจังสิบ่ได้กินข้าวแลงเด้ เดี๋ยวสิจับไปโผดเลย ไปโผดก็คือเอาไปทิ้ง เอาไปปล่อยวัดนะคะ โผด ภาษาอีสาน อืม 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 สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีและขอขอบคุณที่เขามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อน